ได้ปานใดละเนาะค่ะ ค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะ ค่อยย่างเลาะๆไปเนาะค่ะ น้องวัวน้องควายเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ได้เวลาน้องวัวน้องควายไปกินหญ้าอยู่สวนห้วยเฮาแล้วค่ะ วันนี้ก็ไปกินหญ้าท่ามกลางบรรยากาศเมฆฝนคือเก่าแล้วค่ะ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปหน่อย ไปแล้วเร็ว ไปไป เพิ่งมาอยู่ตอนสายๆเนาะจ้ะเนาะ ไป ไปหน่อย ไปไปไป ค่ะ ลุงบัตรก็เอาหญ้าไปเตรียมไว้อยู่สวนห้วยเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ ไป มาล้างเร็ว ค่ะ กำลังเดินทางเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เต็มทางเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปมาลำบากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอากะดีกว่าอยู่คอกเนาะค่ะ คอกเพิ่นกะมันแฉะเนาะค่ะเนาะ กะไปล้างขาล้างเท้าเนาะค่ะ ค่ะ น้ำก็เข้ามาในถนนในหนทางเฮาหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ รถก็แล่นสิบ่ค่อยได้ปานใดแล้วเนาะค่ะ ค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะ ก็ค่อยๆย่างเลาะๆไปเนาะค่ะ น้องวัวน้องควายเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าได้ล้างขาล้างเท้าเพิ่นไปนำเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เพิ่นอยู่คอกเชิญแฉะเนาะจ้ะ มองต่ำมันกะ น้ำกะสิเลิกแน่เนาะค่ะเนาะ มองในสูงๆ น้ำกะบ่ทันหลายเข้ามาปานใด กำลังแต่เริ่มเข้ามาค่ะ เมื่อวานก็บ่ทันหลายส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หนทางที่เฮาเคยค่ะ ไปมาประจำเนาะค่ะเนาะ อย่านะอย่า นี่ค่ะ โตเพิ่นหิวน้ำ ไปไป เร็วเร็ว ค่อยๆไป ค่อยๆไป นะคะ แต๋วแหวว แต๋วแหวว ค่ะ นี่ค่ะ น้ำห้วยก็ไหลเข้ามานะคะเนาะ จากห้วยเนาะค่ะเนาะ ไหลเข้าทางมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ หล่นเข้ามาแล้วนะจ๊ะเนาะ น้องควายเฮาก็ไปหาใกล้แล้วเนาะค่ะ ย่างบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ย่างในน้ำเนาะค่ะ ไปแล้ว ค่ะ น้องวัวก็มาฮอดสวนเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ย่างบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้องควายเขาก็มากินหญ้าอยู่กองของเพิ่นเองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ แล่นบ่ทันเนาะค่ะเนาะ น้ำหลายก็ย่างยากเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้องวัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ ประจำที่ กองไผกองมันเนาะค่ะ น้ำกะ ไหลขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เมฆก็หลายค่ะนี่ค่ะ บ่ฮู้ว่าสิตกอีกยามใดเนาะค่ะ ก็ให้เพิ่นได้กินหญ้าอิ่มก่อนเนาะค่ะเนาะ พาเพิ่นเข้าคอกเข้าบ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศน้ำห้วยก็เต็มฝั่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะแนมไปข้างนอกค่ะ กะน้ำห้วยกับสวนเฮากะ เสมอกันแล้วนะคะเนาะค่ะ ค่ะ ไอ้ตุโตนะคะเนาะ นี่ก็ง่อยคอกนึงค่ะเพิ่นมากินอยู่สวนข้างๆกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นมา ค่ะ เลี้ยงอยู่ในสวนนี่เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็อยู่ในคอกนะคะเนาะเพิ่นได้มีพื้นที่ให้ย่างเนาะค่ะ ลุงบ้าก็กำลังเอาหญ้ามาอีกอยู่ รถหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าหญ้าสำนีรถเดียวบ่อิ่มเนาะค่ะต้องเป็นสองรถทั้งวัวทั้งควายเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะน้ำก็เขามา หลายแน่แล้วค่ะในสวนเมื่อวานบ่ทันหลายสำนีค่ะเนาะนี่ค่ะ เขามาหลายแห้งแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ คันหลาย เขามาหลายแห้งกะเฮากะ น้องวัวมันบ่ได้เพราะว่าได้มีพื้นที่ย่างเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเขามาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ น้ำจาก ในนาเนาะค่ะเนาะเขามาในสวนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า น้ำในสวนกับ ห้วยกะ นี่ค่ะแนมออกไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้ำห้วยเนาะค่ะเนาะกับในนาในสวนกะ เสมอกันค่ะทอกันเนาะค่ะเนาะผืนน้ำก็ทอกัน ค่ะกะสิเป็นประมาณนี้ทุกปีเนาะค่ะเนาะกะปีนี้เพิ่นกะสิมาสาแน่เนาะค่ะ มาสา กับมาหลายแล้วก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะว่าเขาเฮากะ แก่แล้วกะทองแล้วเนาะค่ะเนาะเขาเพิ่นกะ ย่านเพิ่นเสียหายเนาะค่ะเนาะคันน้ำหลายกว่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ กะ ทุกปีกะ ผลผลิตก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอกค่ะเพราะว่า น้ำเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะบางปีก็บ่เหลือหยังเลยค่ะบางปีก็เหลือพอได้กิน กะเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ 2-3 ปีมานี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะปีนี้ก็คิดว่า เพิ่นสิบ่มีน้ำหลายปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า แล้งเนาะค่ะ แต่ กะ บ่น่าเชื่อว่า ปลายๆนี่น้ำเพิ่นสิมาหลายแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ฝนก็ตกแถบเสือซุมื้อเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตประจำวันของเฮาเนาะค่ะเนาะกะนี่ค่ะ หน้านี้ก็สิยากแน่น้องวัวน้องควายในหาหญ้าเนาะค่ะ ค่ะ ก็เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงตอนนี้เนาะจ้ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะให้ช่องของเฮาค่ะพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า